สวัสดีค่ะ มาอยู่กับย่าหนิงนะคะ วันนี้นะคะ ไปดูตาชาญมาเล่าเรื่องอะไรนะคะ นี่ค่ะ ตาชาญเล่าเรื่องอะไร อยู่ตรงนี้ ตาชาญอยากจะมาซื้อ
มาโหลดคลิป
หวย
นึกว่าคุณตามาเอาโชคเสี่ยงโชค
ให้ป้าแตน ทำคลิปให้โหลดคลิปให้
อืม ครับ
อืม
แล้วก็โหลดเสร็จก็จะ ไปเอาเดี๋ยวคอยเขานิดหนึ่ง
อืม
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 ตกตาแล้วบอก
ตาหัดเมื่อวานนี้แต่ไม่เป็นเหรอ
คุณตา
ยังไม่เป็นเท่าไหร่กลัว
เออ
คุณตาหัด
มันจะพลาด
อัพโหลดคลิปยังไม่ค่อยคล่องนะครับ
อ๋อ
หัด
ก็เลยมาให้ป้าแตนช่วย
คือเรายังไม่คล่องพิมพ์ก็ยังไม่คล่องยังไม่เป็น
อ๋อ
แอนต้องบอกทุกคำทุกคำนะ
เออเออเดี๋ยวมันก็เป็นดอกตาเก่งหนังสืออยู่
ยังไม่เป็น เดี๋ยวมันก็เป็น
ใช่ ตา
สอนคนแก่มันยากกว่าสอนเด็กนะ
ครับใช่ครับ
เด็กมันจำง่าย
ก็
ไม้อ่อน
นะ
ธรรมดา
ดันง่ายเนาะ
ความจำก็เริ่มไม่ค่อยดีแล้วเนาะคุณตา
ใช่ แน่นอนความ
แน่นอน
อืม
จำได้แต่อย่างเดียว
อืม
กับหนึ่งเลข 16
ความฝัน
นะ
เออ
จะ
ค่ะ เล่าเลยตา
ความฝันในตาจำแม่นหรอก
อืม ไม่แม่นบางทีก็ไม่แม่นเนาะตาเนาะบางทีก็ลุกออกมาจดไว้อย่าลืม
เอา เมื่อวานได้เล่าให้ฟังเลย
อ่า
ตาได้เล่าให้ฟัง
เล่าให้ฟัง
ว่ามีคนตาฝันว่ามีคนมากอดตาข้างหลังนะ
เออ
ให้เรานั่นเล่าไปตั้งหลายคนแล้ว
เออ
ตั้งหลายคนแล้วตั้งหลายท่านแล้ว
เดียวเลยมีคนมากอดข้างหลังเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะตา
เก้า
ผู้หญิงชื่อจอเนี่ยที่ตาเล่าให้เขาฟังเมื่อวานเนี่ยนะ
เก้าห้า
ตัวเลยตัวไหนตัวไหนโอ้ตัวนี้นะคะ
79 แต่ได้ยินเขาว่าเมื่อเช้านี่นะ เมื่อเช้าเขาบอกว่าประเทศลาวมันออก98แต่ตาว่า97ตาว่า97 มา
79 97
ก็ขึ้นไปอีกตัวหนึ่ง
ตาตีเป็น97นะ
แต่ไม่เป็นไร ของตาก็ตัวเดิมมาแหละตาจะเอา159โอ้1 15มั้งเนาะตาฝันได้ลง
อืมแล้วตาแปรเป็นอะไร
เดี๋ยว น้าตายทำเสร็จแล้ววะ
เออ
ไปเอาของเดี๋ยวจะกลับไปทำงานก่อน
เออกลับไปหาคลิปจ้าจ้าจ้า
ไปก่อนเด้อไปก่อนเด้อ มันเสร็จแล้ววะ
ไปไปเจ้าหาคลิป
ได้พอแล้วเราได้อันแล้วหรือเปล่า
คุณตาก็
แล้วต่ายโหลดให้นะคะ
มาให้
แล้วบอก
ป้าแตนช่วยโหลดคลิป
ให้น้าต่ายมาอัพคลิปให้
อืม แล้วลุงจะไปไหนต่อ ลุง เพิ่งกลับมาเลย ขนของเข้าบ้าน
ที่เขาบอกว่าจะไปเอาหญ้านี่ก็ต้องไปช่วยยกด้วยนะครับ
ไปเอาย่า
ต้องไปช่วยยกไหมครับ
ย่าหนิงสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
โอ้ชุดสวยนะครับวันนี้
ไปใส่
ไปออกงานที่ไหนนะครับ
ไปบ้านย่าอาชีมา
อ๋อไปบ้านย่าอาชีมานะครับสวัสดีครับน้องครับ
จ้ามาแต่ทำบุญ
ครับ
มาแต่ทำบุญบ้านย่าอาชี
แต่ทำบุญนะครับ
ก็เลยไม่ได้กลับ
แต่เรามาลุ้นกันนะ ลุงจะไปไหน
จ้า ลุงจะไปไหนลุงบอกว่าจะไปเอาหญ้า
อ๋อคุณเอฟบอกว่าไปมุก
ไปมุกวะ
เราเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ
มาลุ้นกันมาถามลุงว่าลุงจะไปไหน
ครับขอบคุณนะครับใจมา
เสร็จแล้วบ่ตา
ยังไม่ได้เสียมาละเมื่ออยู่ก็ได้ธุระไปอยู่
อ๋อ
โยกไปกับลุงก็
ครับ
ลุงจะไปไหนต่อ โอ้
ตาเป็นไงบ้างครับทำยูทูบ แอนดีครับ
ครับ
ไม่โหลด ตายแล้ว ตอนนี้โหลดอยู่ที่ไหนบ้างครับที่ว่าต่อไฟอยู่ที่
อืม
บ้าน
ตายังไม่รู้อะไรเลย
เขา
ทำให้แล้วก็
คือถ่ายแล้วก็มาให้เขาอ๋อต้องมาให้
ฮะ
สวัสดีค่ะลุง
ที่ป้าแตนนะฮะ
เขายังมีเวลาไม่มีเวลาสอนเรา เขายังมีไม่มีเวลาไม่มีอะไร
ครับ ตาจะกลับบ้าน
ลองมา
ลุงก็กำลังจะเดินทางไปธุระนะครับ
ร้อนอีกแล้ววันนี้ ฝนตกก็ยังร้อนอยู่เนาะ
ร้อน
อืม
แดดจ้าเลยหลังฝนตกแล้ว
อืม
เนี่ยเดี๋ยวฝนกำลังมาแล้วครับย่าหนิง
อืม นั่นแหละ มันตกมันแดดฝนเขาเรียกว่าแดดฝน เดี๋ยวฝนจะมาอีกแล้วนี่ ลุงก็ เตรียมไปธุระต่อ มาแล้วไป ไปแล้วมา เอ้ากล้องหลบกล้องก่อน อ่ะ
เอสบอกว่าบนไหลอยู่
โอ้ยหนูนาร้อนเนาะ
สวัสดีค่ะย่าหนิง
สวัสดี
ร้อนค่ะงานเสร็จแล้วเหรอคะ
เสร็จแล้ว อืม
ใส่คือแล้วชุดตัวนี้
เหรอ
ใครไม่ต้องซื้อเจ้าก็ได้เจ้าใส่คือมาก
<laughs>
ย่าหนิงสวยย่าหนิงหุ่นดีสูง
อือฮึ อ่า
ย่าหนิงสูง
สูงยาวเข่าดีแต่ไม่ยอมตีเข่า
รอลุงพลชมคนสวยเดินทางก่อนนะคะ
เพราะว่าย่าหนิงไม่ใช่นักมวย
คนดีคนสวย เดี๋ยวจะต้องเต้นก่อน
ได้ กัปตันเมื่อวานไปไหน
พอดีติดธุระนะครับเมื่อวานเนาะ เอาส่ง
สวัสดีครับ
ลุงก็รอที่จะไปธุระนะคะ ไม่รู้ว่าลุงจะไปธุระที่ไหน
ได้รู้ว่าลุงจะไป
ไปธุระมุกมั้งคะ
ตอน
ไม่รู้จะว่าไปไหนนะคะ
เรียบร้อย
คงจะไปธุระมุกนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็รอเก็บของกำลังจะออกไป
ถามว่า
หากล้องหาขากล้อง ขากล้องหาย <laughs> เปิดหาขากล้อง <laughs> ผัวมาหาก็ไม่เห็นเมียมาเปิดหาก็ไม่เห็น กลับไปอีกไปหาที่บ้านอีก
โอ้ หาขากล้องไม่เจอ
หาขากล้อง
นะคะก็ไม่เห็น
เดี๋ยวมาหลบแดดตรงนี้ก่อน
<laughs>
ไม่รู้ว่าสัญญาณ
ไม่รู้ฮะ
ซื้อไว้ที่บ้าน
ไม่รู้ขากล้องไปทิ้งไว้ที่ไหนแล้ว
โทรถามทางโน้นนะคะ
ก็มาหาขากล้องกันอยู่นี่แหละ อ้าว นี่นะคะ
กัปตันได้บอกเลขอะไร
เรามาลุ้นว่าลุงกำลังจะไปไหน
ผมซื้อ99นะครับผมซื้อ99ซื้อ99ไว้18ใบนะครับ
ไม่รู้นะคะ
โอ้โห
มาจากไหน
18 ใบ
ใช่ครับผม
ป้า 18,000
ครับ
ป้า
ป้าเลยวะ
ป้า โอ้ 18,000นู่นนะ
เฮ็ดหยัง 18,000
โอ้โห โต
ลอตเตอรี่ค่าลอตเตอรี่บอก
อ๋อซื้อลอตเตอรี่ซื้อ99ไว้18 ใบ18 ใบมันก็18,000โอ้ยซื้อเถอะเนาะ เอาลุ้นลุ้นลุ้น
คนนี้รู้สึกว่าจะคอมเมนต์ไม่ดีนะครับนี่
เอาลุ้นลุ้นลุ้น
แต่ขออนุญาต
บล็อกเลย
ใช่
ทางโน้นทำอะไรกันทางโน้นทานข้าวทำตากัน
คอมเมนต์ไม่ค่อยดีนะครับ
โอ้วันนะคะมีสับเปลี่ยนเป็นคุณเมื่อวันเสาร์
อ๋อถ้าซื้อเลขลาวเมื่อคืนรับทรัพย์ไปแล้วใช่ไหมครับ
โอ้พี่พัดเนาะ
ใช่
เอาแล้วกับข้าวรถขายอะไรมาไปขาย เขาขายอาหารแห้งเหรอ
แอดอาจจะไม่ได้ไปเพราะว่าลุงบอกว่าลุงไปธุระก่อน
ลุง อ๋อเหรอเขาขายอาหารแห้งขายอะไร
ทำธุระเสร็จแล้วก็จะมาแวะเอาหญ้า นะครับ
โอ้มีของฝากด้วยบ่าวนุของฝากลุงแน่ๆเลยแต่ว่าวันซื้อหรือเปล่า
ไปธุระไม่ให้ใครไปด้วย งั้นคลิปนี้เราพอแค่นี้นะคะ
รถคือเรา โอ้ของฝากลุงเลย
อ๋อเดี๋ยวเราลุงดูลุงออกมาก่อน
โอ้รถมันเราผิด
เราก็ลงมาไลลงคลิปนะคะ โอ้ยร้อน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 
เราผิดแต่เรา
ครับพยายามเนาะอย่าไปพูดไปในทางที่ไม่ดีนะครับแล้วก็อย่าไปพาดพิงถึงใคร
คุณนะคะคุณรักคุณ รักคนเกิด นี่ไม่มีอะไรนะคะมี ที่
สวัสดีทั้ง 3,000 ท่านนะครับผมที่อยู่ด้วยกันนะครับโอ้โหย่าหนิงตกใจเลยบอก 3,000
อ๋อ200บอกหรือ2,000
2,000ครับ
โอ้โห2,000โอ้โห
ลุงออกมาแล้วนะครับ
อย่าลุงออกมาแล้วนะคะ ลุงเห็นแล้วขากล้อง เห็นแล้วขากล้องหรือตัวใหม่ตัวใหม่หรือตัวเก่าเอาไป
ลุงน่าจะไปคนเดียวครับ
คนเดียวบ่ ไปคนเดียวหรือเหน่งไปด้วย เหน่งก็ไม่ได้ไปบ่ ไปคนเดียว อ้าวแสดงว่าลุงไปคนเดียว
นะครับผม บรรยากาศล่าสุดนะครับที่บ้านลุงพลป้าแตนเนาะ
อ๋อไปคนเดียวนะคะ
ไปแล้วป้าแตนไปไหม
ไม่ได้ไปลุงไปคนเดียว
ลุงก็
ลุงไปคนเดียวเหรอ
ได้ออกไปทำธุระที่
ไปแล้ว
ไปธุระทำคนเดียว
บ้านคำปะหลายนะครับนะจังหวัดมุกดาหารเนาะ
งั้นคลิปนี้เราพอแค่นี้นะคะ
นะครับ
ลุงไปแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ย่าหนิงด้วยนะคะสวัสดีค่ะลุงก็ไป
เดินทาง ประมาณ เกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ
ทำธุระที่มุกดาหารแล้วนะคะสวัสดีนะคะ